น้าอิงจัดแล้วงานนี่ โอ้ย ของแท้ ของแท้ โอ้ย นายพรานอิงจัดแต่งานนี่ มื้อนี้บรรยากาศคึกคักแฮงครับ บ่ได้คึกคักมาแบบนี้โดนแฮงแล้ว โอ้ย โอ้ย เบิ่งผลงานเพิ่นพี่น้อง เอ้ย ออกปอด อีหยังนี่มาโพดที่นี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ มาเบิ่งพี่น้องตึกแหอีกคือเก่าแล้วครับนี่ หาดชมดาวของเฮา ประมาณเกือบๆ บ่าย 2 ครับตอนนี้ แดดแจ่มแฮงครับ เอา ลุ้นกันเบิ่งครับ ดึงขึ้นสนั่นแล้ว สิถืกสิหมานหรือบ่ ยังคือมีแต่แหเป่า โอ้ ปลดกันอยู่ครับพี่น้อง แสดงว่าถืกอยู่ โอ้ เต็มกระบอกเลย โอ้ แสดงว่าถืกเติบอยู่ครับ ได้กันอยู่แนวนี้ โอ้ ปลดเป็นปลดเลย
ไอ้กระบอกสีแม่ทับสิ ได้ยังไง
โอ้ย โอ้ มาเกือบทันเลยนี่ เห็นแบบๆ อยู่หั่น โอ้ เอาผู้เดียวเลย บ่ปันให้หมู่เลยเพิ่นนี่ ยังคือเฮ็ดแนวนี้ โอ้ย <laughs> อ๋อ มีเบิดสู่ปลา เอา ลุ้นเบิ่งแหใหญ่เพิ่น เซียนแหใหญ่เพิ่นนี่ก็ตึกแต่แหใหญ่นี่
เดี๋ยวมาบ่ทันช็อตเข้ากองใหญ่
แนวนี้ก็มีเด้อครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา แต่ก็ดึงขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย โอ้ บ่เป็นหยัง แนวนี้ถือว่า <laughs> ปลอดภัยดี โอ้ ยักคอเลย เอ้า เซียนแหก็กลับมาคึกคักคือเก่าแล้ว ปลายังหลาย ทั้งไต่ยังสนั่นเลยอยู่นี่ พระเจ้ายังเอากันสนั่น อุ้ย ของแท้พี่น้อง โอ้ น้าอิงจัดแล้วงานนี่ โอ้ย โอ้ ของแท้ ของแท้ อุ้ย ใส่เบิ่งตามันก่อน เอ๊ะ
จี้กินนะ จี้กินนะ
ครบอยู่ ครบอยู่
จี้กินได้อยู่บ่ปลานี่
จี้ได้อยู่บ่ โอ้
โอ้ย มืด จี้ใส่ขี้เถ้าแล้ว
จักบาท จักบาท ประมูลมา เดี๋ยวจะเอาเมือซื้อเจ้านี่ 100 เนาะ
จี้ใส่ขี้เถ้าครับ
ประมาณโลครึ่งบ่ อุ้ย อุ้ย นายพรานอิงจัดแต่งานนี่ โลกว่าเนาะ
โอ้ย บ่โลดอก อ้ายสองพุ่นเลยนี่
เอาขังใส่น้ำไว้ เดี๋ยวค่อยซื้อเมือเด้อ บ่ หรือสิเอามากินเองบ่ ขายอยู่เนาะ เออ ว่าซั่น เออ แนวใด เอ๊ะ <laughs> โอ้มีงานบ่ นึกว่ามันเอาตัวใหม่ก็ได้
สาวจนว่านักบ่ลูกพี่
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ปลาย่อนก็มีเว้ยเนาะ โอ้เพิ่นนี่ บ่ธรรมดาเด้นี่ โอ้หมานหมานหมานอยู่ครับ
เอากระป๋องอะไร เน่าเหมือนเดิม อีเด้กระป๋อง มึงก็ตักน้ำมาส่งเพิ่นไว้
โอ้ อ่ะสู่ไปสู่เลยเมื่อแล้วก็มาใหม่บ่ <laughs> เพิ่นน่ะเฮ็ดหยังวะ เพิ่นน่ะคือเฮ็ดคือทำท่าถือปลาใหญ่ มันสิของบ่ น้ำมันฮ้อน เฮ็ดจังได๋คือเฮ็ดคือ มีพิรุธถือปลาใหญ่บ่
ปลาใหญ่แหตกโบก
แหตกโบก อย่ามันตกหลืบบ่ โอ้เอาลุ้นเบิ่งครับ ว่ามันแหถือปลาใหญ่ที่เห็นจึกๆจักๆ เออ
โจ้นะ
โอ้ มือซอยเบิดแล้วเนาะ
เอาอยู่ในโบกนี่บ่เฮา
ไหนเอาเบิ่ง
เบิ่งกันใส่กันมึงดูสองคนเพิ่น บ่ทันฮอดบ่
ไกลแล้วไกลแล้ว
ปลาก็สิฮอดแล้วเนาะ ฮอดบัดเก่าเนาะ ตอนบ่ายนี่อีหลีบ่จัง
มาแล้ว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  เห็นจอมขึ้นมาแล้ว
โอ้
ไส
สาวจันทร์มาซั่น
ใส่โบกโบกหยัง เออมีอยู่แต้มหนึง โอ้ยเอาจนว่า
สาวจนเมื่อยมาติบ่
นี่ของแท้เพิ่นนี่นี่ของแท้เด้นี่ นี่ เออ โอ้ย
เฮโรอีนเฮใหญ่ด้วยตัว
โอ้ยเรียนแต่ของใหญ่ โอ้ยเบิ่งผลงานเพิ่นพี่น้อง เอ้ย ออกปอดอีหยังนี่มาโพดแท้นี่ อู้งลางลุงอยู่นี่ เบิ่งตัวนี้ก่อนเบิ่งตัวนี้ก่อน โอ้ยของใหญ่ ตัวนี้แฮงคักบัดนี้ เออโอ้ยของไผใดนี่มาโพดแท้นี่ โอ้ย ใส่หลายกิโลนะครับนี่ปลาโจกใหญ่ครับ เอ้ย
โอ้เพิ่นเฮ็ด
ผ่านโอ้หัวหน้าพบคือเก่าโอ้ยได้แต่เช้าหุ่นบ่มาครับนี่ก็ถือแล้วบ่ โอ้โห เดี๋ยวมื้อนี้ต้องมีโชว์บ้างละ หัวหน้าพบนี่บ่ธรรมดาอีหลีเด้
เอาตลอดตัว
ปาด โอ้ย คักคักคัก มื้อนี้บรรยากาศคึกคักแห้งครับ บ่ได้คึกคักมาแบบนี้โดนแห้งแล้ว โอ้ย นับคร่าวๆนี่บ่น่าสิต่ำกว่า20ขึ้นครับ เซียนแหเฮารอบนี้ โอ้ยพี่น้องฟังน่ะก็ลายแห้ง จุ่มนั้นลายแห้งเนาะ มีผู้หนึ่งคนว่ามันหนักผิดปกติแห้งครับถ้าลูกบ่คองนี่คือได้ปลาขึ้นมาเต็มๆแล้วว่าซั่นเอาเบิ่ง เอาขึ้นมาโชว์เบิ่งดู โอ้ยโอ้ย คือเป็นหมิดๆแท้เนาะ สงสัยมันหลุดเนาะมันของมาอยู่แต่มันหลุด โอ้ยเอา โอ้ย ตัวเดียวอยู่ถึงก็อยู่เว้ย
เห็นอยู่เห็นมันถือ
เด่นของไง นะบรรยากาศครับ หลังจากที่วานโยนออกไปไกลๆครับ ให้มันวิด หม่องที่มันไปขืนอยู่หม่องนี้ครับเพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นจุดง่อยวาน แล้วก็ค่อยๆไหลมาครับ โอ้เพิ่นนี่นั่งใส่เลย นั่งฮุบเอาปลาก่อนจังค่อยๆซาวขึ้นมาว่าซั่นเถาะ เอา ของพ่อใหญ่นี่จูงเสือกไปหลายเนาะรอบนี้ ลุ้นเบิ่ง แน่ ไปใส่เมื่อบ่พ่อใหญ่ โอ้เมื่อพ่อใหญ่ปะ บ่ไหวแล้วว่าซั่นมันสิเน่าเนาะ โอ้เอา คุ้มแล้วพ่อใหญ่คุ้มแล้ว <laughs> เอ้าเพิ่นนี่คือเหรียญของหน่อยวะ
โอ้ยของใหญ่จนเหงา
เหงาแล้วแม่นบ่ <laughs> บ่ไหวเลยเนาะเอ็นเขาส่งคือว่าเลยเนาะ ผักยกก็มีครับตอนนี้ปั่นกินเขาสนั่นอยู่ครับ เสียนแหเอาเส้นแซบครับเส้นแซบ เอาเลยเอาเลย
เขาบ่ปานใดเอาเขาให้นี่
เอาเขาให้นี่ เอาหลุนมาครับ เห็นเผาขึ้นมาแล้วเห็นอันจอมขึ้นมาแล้ว โอ้ยเป็นแหหน่อยเนาะรอบนี้ เอา ใช่ละปลา เป็นยังไงวะ ยังบ่ทันมาหอดอยู่บ่ ขาดบ่ โอ้ เพิ่นนี่ก็ขี่กันขึ้นมาคือเก่า จ้างปลดอยู่สองสามตัว สูตรมันแนวนี่แหดังนี่เนาะ <laughs> เป็นแหสูตร เออ ปลาเพาะตัวหนึ่งบ่ อย่าจ้างปลดอยู่เว้ย ปลาเพาะปลาเพาะ ลูกหลานของปลายางครับคล้ายๆกัน ลักษณะใกล้เคียงแต่ตัวน้อย <coughs> โอ้ มวยซุ่มมวยซุ่ม โอ้ มาเปลี่ยนเนาะ เอา โอ้ ผมซื้อว่าสิมานได้เพิ่นนี่ เดี๋ยวต้องจอบใหม่แล้ว เอา เบิ่งบรรยากาศตอนหว่านบัดนี้ <coughs> ยับขึ้นมาหว่านทางเทิงครับ ทางลุ่มท่วมล่ะ หม่องง่อยหว่าน โอ้ ไปแล้ว โอ้ เพิ่นนี่ยังเล่นของใหญ่คือเก่า ต้องเบิ่งจังหวะเบิ่งบาดครับ
กำลังหว่านบาดจาม
เอ้า โอ้ย บ่น่าสิต่ำกว่า 4 เมตร ส่วนทางนี้ ส่วนทางนั้น 6 เมตร ความไกลครับ โยนแหออกไปให้มันบิดเลย แหใหญ่ครับ เดี๋ยวจั่งตามไปลุ้นกันข้างล่างเลยครับ เอา นี่ก็เซียนแหผู้หนึ่งคือกัน โอ้ คักคักขนาดเลย
เอาบ้านนั่นบ่ ดึงเขาบ่ล่ะพี่
<laughs> โอ้ แต่เหวี่ยงสุดแฮงสุดแฮงเลยแต่ละคนนี่ ฮะ ตามไปลุ้นกันข้างล่างเลยครับ โอ้ยรอบนี้หลายคนครับ แหมานครับนี่เสื้อขาวๆด่างนี่ครับนี่ พอสังเกตเบิ่งแล้ว 2-3 เทื่อครับ รู้สึกว่า สิได้พอสมควรเลย เดี๋ยวรอบนี้สิเป็นจั่งใดครับลุ้นนำกันเบิ่ง โอ้เสียงท่านนั้นเฮ่บ่ฮะ ปลาใหญ่บ่คือเฮ่ โอ้ เอา ดึงแล้วครับดึงแล้ว สาวเรื่อยๆครับ โอ้เสื้อขาวคือกันเพิ่นน่ะก็ได้ แหน่เพิ่นน่ะคือเฮ็ดแนวนั้น สงสัยจะติดไฟแดงซะแล้ว โอ้ รู้สึกว่าสิมีเกิดการผิดพลาดขึ้นมาแล้วครับ ดึงบ่มาแล้ว เอา โอ้ พรานโชคจัดแล้วพี่น้อง สองแต้ม สามแต้ม เอา นั่นๆๆ เอามาแล้ว ได้ตัวใหญ่เด้อ โอ้ หลุดเลยบ่ บ่หลุดเลยบ่ โอ้ มันสิได้มุดบ่ เอา ลุ้นเบิ่งครับ ลุ้นเบิ่ง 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 โอ้ย สวยงามครับ บ่จ้างค่าดึงเลย มาเบิ่งเทคนิคในการดึง รู้สึกว่าตอนนี้มันผิดระบบแล้วครับ ในหั้นก็เป็นขันใหญ่เด้อครับ เสือกน่าสิอยู่ ดึงเลยบ่ บ่เป็นหยังบ่ บ่เหลือ <laughs> เอา จะสิเป็นจั่งใด แน่นแฮง โอ้ เอาเสือก มันต้องมีผู้หนึ่งดึงบ่ ผู้หนึ่งดึงเจ้าของไว้อีกบ่ คันสิลงไปหวา เออ ผู้หนึ่งเอาเสือกอีกอันหนึ่งไว้ เออ จับเสือกให้กันเนาะ เออ มันต้องจับเสือกให้กัน ลองเบิ่ง เอา เพิ่นบอกกัน มันต้องเคยมีแล้วน้ำบานนี่ ค่าแหพ่อใหญ่น่ะ อันนี้มาเบิ่ง มาเบิ่งวิธีเอาแหขึ้นครับ นี่ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกมื้อครับ บางเทื่อก็ขาด บางเทื่อก็ดึงบ่ขึ้น สิเป็นแนวนี้ครับ <coughs> แล้วก็ต้องดึงสายไว้ให้กัน โอ้ แนมเห็นอยู่ โอ้ มันก็บ่เลิกเนาะ <laughs> ว้าย หลุดแล้วบ่ โอ้ หลุดแล้ว หลุดแล้ว โอ้ ปลอดภัยดีรอบนี้ มันกะเคยเห็นอยู่เนาะ นี่เนาะ น้ำบกลงมาหั่นน่ะ มันสิฮอดพอแฮง เต็มหลุมเลย อยู่เลย โอ้ เกิดขึ้นได้ตลอดครับ
เอาน้ำใส่มันก็เต้นออกแล้ว มันปลาคังในโอ่งเนาะ
<laughs> เอา เอา ปลอดภัยดี โอ้ย ไคอยู่ ปลอดภัย ปลอดภัยครับ เอา ลุ้นนำอยู่ โอ้ย
โอ้ย ผู้อื่นขึ้นได้ไหม
โอ้ อิหยังคือ โอ้ ผูกมันแนวนั้นบ่ มันยาวหลาย โอ้ โอ้ ยาวหลาย โอ้ ของใหญ่ เออ หมานแล้วว่าซั่นบาดนั้น เอา ลุ้นเบิ่งครับ โอ้ย ขึ้นมาใกล้เคียงกันเลย สามด่างรอบนี้ เอา ของไผสิหมาน
เห็นขาวเห็นแหวบเลย
ต้องสร้างวิทย์มีอยู่ มีอยู่ครับ เอา โอ้ย โอ้ โอ้ ได้นำกันเบิด เอา สูสี สูสี หนึ่ง สอง สาม โอ้ รอบนี้ถือว่าใกล้เคียง โอ้ เพิ่นนั่นสิคือคู่หมู่เว้ย มาทีหลังแต่ว่าหมานเด้เพิ่นนี่ ย่างนำก้นกันไวๆ อยู่หั่น
โกโก้ย
โอ้ <laughs> มีเสียงขู่พร้อม เอา ตึกแต่ว่าซั่น
เดี๋ยวรถพ่วงเฮียนี่เดี๋ยวเลย
เอา ลุ้นเบิ่งครับ งามแฮงว่าซั่นว่าหั่น <laughs> โอ้ โอ้ย เกี้ยงงามขนาดเลย เป่าสะอาด
สะอาดคือกันเบิด
สาเข้าไป
ใช่ละอ้าย เมื่อยพอตายเลยได้คน
จะไปยามนี่ เอาวางตรงนี้เป็นอย่างไป
เอา ลุ้นเบิ่ง
อ๋อ มีแน่เลย
บ่คือบ่
เลย
หัวหน้าสองนี่แนวใดเนาะ ใส โอ้ย มาหมุนคักแท้ โอ้